สวัสดีครับวันนี้ก็เป็น GK นะครับก็งานแน่นๆนะครับขนุนก็งานชุดใหญ่นะครับ วันนี้ก็พี่เขาก็มาขอ
ให้เบอร์ไว้ในรายการกันได้เลย
นะครับ
วันนี้เรามารู้จักกับสมุนไพรกันนิดหนึ่ง
ขอเป็นแบบว่าแซคิวหน่อยนะครับ ก็จัดให้นะครับ มาติดตั้งมัลติฟังก์ชันนะครับ
นะครับ
ก็เป็น
บางท่านก็ขนานนามว่าเป็นโอสถ
ด้านซ้ายนะครับ5ปุ่มนะครับ
นี่เป็นเพียงแค่เพียง
ด้านขวาล่างนะครับ
สมุนไพรแค่ตัวเดียว
ก็เดินให้ครบนะครับ ใช้งานได้
มีสรรพคุณมากมายขนาดนี้พอสมอไทยไปรวมกับสมอพิเภก
8 ปุ่มครับไฟหรี่ขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ก็มี spiral ปลั๊กกินสายเดินระบบครบพร้อมใช้งานนะครับ
ก็ต่างก็ กระบวนการการผลิตก็ทันสมัย
ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงนะครับ
คัดสรรคัดกรองเอาสารออกฤทธิ์สำลิดที่มันแบบโอ้โหอยู่ในสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดมา
ก็ใช้งานปกตินะครับ ลดเสียงใช้งานปกตินะครับเลื่อนเพลงนะครับ เลื่อนคลื่นต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ Power Mode ก็จะกลับไปหน้าหลักนะครับ รับสายวางสายเราเซตที่นี้ได้เลยนะครับ รับสายก็จะเด้งไปหน้าที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ นี่รับสายนะข้างล่างก็เป็นวางสายนะครับ ตรงกลางเป็นคำสั่งเสียงแต่ว่าตัวจอเราเซตเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะครับ มันก็จะเด้งเป็นอย่างอื่นให้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเด้งเป็นหน้านู้นนะครับ กดค้างนะครับ ก็ใช้งานได้ทั้งหมด 8 ปุ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดตัวญี่ปุ่นนะครับ ก็ <coughs> เป็นปุ่มของตัวไฮบริดนะครับ ตัวญี่ปุ่นก็เซตให้ใช้งานได้หมดทุกปุ่มครับ ให้ใช้งานได้ครบทุกปุ่มครับ ไฟหรี่ก็ขึ้นปกตินะครับ แต่จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นครบหมดนะครับ ใช้ spiral ตัวนี้ 20 pin นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวแต่ YouTube นะครับ ตัวนี้ซอฟต์แวร์น่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ของจอนะครับ เลื่อนเพลงไม่ได้ครับ เลื่อนไปเลื่อนกลับไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวลูกค้าก็จะไป อาจจะเปลี่ยนจอหรือทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มนะครับ แต่ว่าปุ่มเราเซตได้หมดทุกอย่างครับ ไม่มีเสียแน่นอนครับ พร้อมใช้งานครับ แต่ก็ดัง ๆนะครับ ผมปกตินะครับ แอร์แบ็กไม่มีโชว์นะครับ ไฟแอร์แบ็กก็ปกติครับ ไม่มีโชว์นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะมีแค่เปิดประตูกับเสียบคาดเข็มขัดนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็จัดเสร็จสรรพให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็สนใจยังไงก็ทักมาได้ครับ PT Shop Chonburi ครับรับติดตั้งเดินระบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จัดให้ได้หมดนะครับ อย่างนี้ก็ปกติใช้ได้แค่5ปุ่มครับ เพิ่มตัวนี้ด้วยครับเป็น 8 ปุ่มนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่แต่ว่าหมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจไงทักมานะครับ PT Shop Chonburi นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ